ไปบัคคลอกด้ฮะผ้วยสารรถไฟที่้าน โดยสารท่ข้ามลดยาใช้เครื่องระจายขนโหลดีเบอร์เริ่มออกขั้นโหลดรถทียโดยสารไม่อัดามอารจะได้รับการสลัแรงได้ค่ะขั้นโหลดรเครื่องยนตเพื่อออกจากสถานีบ้านโปไปแล้วได่สิทธิ์รส่งผู้โดยสารที่สถานีนครสุุขสถานีควองตากโดยสถานีพุทลานสถานีต่อไปตามลแดัค่ะสถานีบ้านโป่งมีการขนรถเก่นแางขอของ